โอเคนะวันนี้ก็ยังไม่มี ผ้าไตรเป็นที่เป็นชิ้นนะฮะเอาของเก่าเป็นตัวแทนก่อนเนาะ แล้วก็ ขอมากลับมานะ ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน นะเหล่าจิตญาณที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดนแม่นคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายมาจิตฤทธิเดชพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิน้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันสัมพันธ์กันมาทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์
ที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์
อธิวาสนาบุญบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบุญบารมีทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธะ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจ
พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยพระไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย ตลอดจนถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย จิตยานทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดจนถึง บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนตรัย แด่พระสัจธรรม แด่การโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี กรรมใดๆ ที่เคยประมาทปรามาส ดูหมิ่นดูแคลน เพิกเฉยเมินเฉย ปฏิเสธปฏิฆะ ละเลยต่อคำเตือนคำสอน ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อรูปแบบการใช้กรรม
ต่อรูปแบบการใช้กรรม
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์
ครูครูบาอาจารย์
หน่อเนื้อพุทธางกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยบุคคล
อริยบุคคล
หรือผู้มีอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ผู้มีอธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
เคยสัมผัสสัมพันธ์
เคยสัมผัสสัมพันธ์
ต่อท่านทั้งหลายเหล่านี้
ต่อท่านทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยความคิด
ด้วยความคิด
อารมณ์ความรู้สึก
อารมณ์ความรู้สึก
อันไม่เหมาะไม่ควร
อันไม่เหมาะไม่ควร
ทั้งที่รู้ก็ตาม
ทั้งที่รู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
จนกลายเป็นกรรมปิดกั้นปิดบัง
จนกลายเป็นกรรมปิดกั้นปิดบัง
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวาง
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
กักขังหน่วงเหนี่ยว
กักขังหน่วงเหนี่ยว
ฉุดรั้งผู้อื่น
ฉุดรั้งผู้อื่น
ด้วยทิฏฐิอคติ
ด้วยทิฏฐิอคติ
ด้วยเล่ห์เหลี่ยมมารยา
ด้วยเล่ห์เหลี่ยมมารยา
ด้วยการหลอกล่อหลอกลวง
ด้วยการหลอกล่อหลอกลวง
ไม่ให้สร้างบุญบารมี
ไม่ให้สร้างบุญบารมี
ไม่ให้ได้รับบุญบารมี
ไม่ให้ได้รับบุญบารมี
ที่ควรจะได้
ที่ควรจะได้
ไม่ให้บวชไม่ให้สละ
ไม่ให้บวชไม่ให้สละ
ไม่ให้เกื้อกูล
ไม่ให้เกื้อกูล
ไม่ให้โปรดสัตว์
ไม่ให้โปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ไม่ให้ได้พบ
ไม่ให้ได้พบ
เข้าถึง
เข้าถึง
หรือตรงต่อพระสัจธรรม
หรือตรงต่อพระสัจธรรม
ไม่ให้ได้พบองค์มหาบารมี
ไม่ให้ได้พบองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยปฏิฆะขัดแย้ง
กรรมที่เคยปฏิฆะขัดแย้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
ทะเลาะเบาะแว้ง
แข่งแย่งแข่งขัน
แข่งแย่งแข่งขัน
แข่งบารมี
แข่งบารมี
การกลั่นแกล้งรังแก
การกลั่นแกล้งรังแก
การตั้งแง่รังเกียจเดียดฉัน
การตั้งแง่รังเกียจเดียดฉัน
ทิฏฐิอคติต่อกัน
ทิฏฐิอคติต่อกัน
ความกินแหนงแคลงใจ
ความกินแหนงแคลงใจ
ความลังเลสงสัยต่อกัน
ความลังเลสงสัยต่อกัน
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ปิดกั้นปิดบัง
ปิดกั้นปิดบัง
การทำร้ายทำลายกัน
การทำร้ายทำลายกัน
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การอิจฉาริษยา
การอิจฉาริษยา
การติฉินนินทา
การติฉินนินทา
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
การตอกย้ำซ้ำเติมกัน
การตอกย้ำซ้ำเติมกัน
การเลือกโปรด
การเลือกโปรด
หรือปฏิเสธที่จะโปรด
หรือปฏิเสธที่จะโปรด
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์
บางหมู่เหล่า
บางหมู่เหล่า
บางภาคส่วน
บางภาคส่วน
ความบาดหมางขัดแย้ง
ความบาดหมางขัดแย้ง
ในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
ในหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย
จนเป็นอุปสรรค
จนเป็นอุปสรรค
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อตนเอง
ต่อตนเอง
และหมู่เหล่าอื่นทั้งหลาย
และหมู่เหล่าอื่นทั้งหลาย
ตลอดจนเป็นอุปสรรค
ตลอดจนเป็นอุปสรรค
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ในหมู่ผู้โปรดด้วยกันเอง
ในหมู่ผู้โปรดด้วยกันเอง
มาในทุกภพทุกชาติ
มาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
กรรมที่เคยนำเอาอธิวาสนาบารมี
กรรมที่เคยนำเอาอธิ วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ในทางที่จะสนองกิเลส
ในทางที่จะสนองกิเลส
ตัณหาอุปาทาน
ตัณหาอุปาทาน
ของตนเอง
ของตนเอง
และหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ได้เป็นไป
ไม่ได้เป็นไป
เพื่อการโปรดสัตว์
เพื่อการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามเหล่าองค์มหาบารมีทั้งหลาย
กรรมใดๆ
กรรมใดๆที่ได้เคยหลงตอกย้ำซ้ำเติม
ที่ได้เคยหลงตอกย้ำซ้ำเติม ในความปฏิเสธปฏิฆะ
ในความปฏิเสธปฏิฆะ
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
ความพยาบาทอาฆาตแค้น
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ความผูกใจเจ็บ
ความผูกใจเจ็บ
ความอิจฉาริษยาทั้งหลาย
ความอิจฉาริษยาทั้งหลาย
ความเห่อเหิมอหังการทั้งหลาย
ความเห่อเหิมอหังการทั้งหลาย
ได้เคยตอกย้ำ
ได้เคยตอกย้ำ
ในความโศกเศร้าเสียใจ
ในความโศกเศร้าเสียใจ
ความห่วงหวงอาลัยอาวรณ์
ความห่วงหวงอาลัยอาวรณ์
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ความผูกพัน
ความผูกพัน
ความรักความหวงแหน
ความรักความหวงแหน
ที่มีต่อผู้คนทั้งหลาย
ที่มีต่อผู้คนทั้งหลาย
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสรรพสิ่ง
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่ออารมณ์กรรม
ต่ออารมณ์กรรม
ต่อคำมั่นสัญญาทั้งหลาย
ต่อคำมั่นสัญญาทั้งหลาย
ต่อคำสาปแช่ง
ต่อคำสาปแช่ง
ต่อคำสัตย์สาบานทั้งหลาย
ต่อคำสัตย์สาบานทั้งหลาย
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
หรือหมู่เหล่าแห่งตนทั้งหลาย
หรือหมู่เหล่าแห่งตนทั้งหลาย
ต่อคติอคติ
ต่อคติอคติ
ต่ออุดมการณ์
ต่ออุดมการณ์
ต่อทิฏฐิมานะทั้งหลาย
ต่อทิฏฐิมานะทั้งหลาย
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
กรรมที่เคยบีบคั้นกดดัน
กรรมที่เคยบีบคั้นกดดัน
การละเลยละทิ้ง
การละเลยละทิ้ง
การตอกย้ำซ้ำเติมผู้อื่น
การตอกย้ำซ้ำเติมผู้อื่น
การดูถูกเหยียดหยาม
การดูถูกเหยียดหยาม
การประณาม
การประณาม
การประจาน
การประจาน
การกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่น
การกลั่นแกล้งรังแกผู้อื่น
การข่มขู่คุกคาม
การข่มขู่คุกคาม
การเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น
การเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น
การปิดกั้นปิดบัง
การปิดกั้นปิดบัง
ตัดโอกาสผู้อื่น
ตัดโอกาสผู้อื่น
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
การกักขังหน่วงเหนี่ยว
จำกัดเสรีภาพของผู้อื่น
จำกัดเสรีภาพของผู้อื่น
ทั้งทางกายวาจาใจทั้งหลาย
ทั้งทางกายวาจาใจทั้งหลาย
กรรมที่เคยฆ่าตัวตาย
กรรมที่เคยฆ่าตัวตาย
หรือเป็นผู้ชี้นำผู้อื่น
หรือเป็นผู้ชี้นำผู้อื่น
ให้ฆ่าตัวตาย
ให้ฆ่าตัวตาย
หรือฆ่าชีวิตผู้อื่น
หรือฆ่าชีวิตผู้อื่น
ให้ตายตกไปตามตน
ให้ตายตกไปตามตน
กรรมที่เคยเบียดเบียนทรมาน
กรรมที่เคยเบียดเบียนทรมาน
หรือเข่นฆ่า
หรือเข่นฆ่า
การจองจำตีตวนกักขังผู้อื่น
การจองจำตีตวนกักขังผู้อื่น
จนถึงแก่ทุพพลภาพ
จนถึงแก่ทุพพลภาพ
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
ทุกข์ทรมานเรื้อรัง
ทุกข์ทรมานเรื้อรัง
หรือถึงแก่ความตายทั้งหลาย
หรือถึงแก่ความตายทั้งหลาย
การวางยาพิษผู้อื่น
การวางยาพิษผู้อื่น
การปิดล้อมวางเพลิงผู้อื่น
การปิดล้อมวางเพลิงผู้อื่น
การเข่นฆ่าด้วยศาสตราวุธทั้งหลาย
การเข่นฆ่าด้วยศาสตราวุธทั้งหลาย
ให้ตายด้วยความทุกข์ทรมาน
ให้ตายด้วยความทุกข์ทรมาน
กรรมที่เคยก่ออาชญากรรมทั้งหลาย
กรรมที่เคยก่ออาช
การยกพวกเข้ารุมทำร้าย
การยกพวกเข้ารุมทำลาย
เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน
เข่นฆ่าซึ่งกันและกัน
การข่มขืนขืนใจ
การข่มขืนขืนใจ
การปล้นฆ่า
การปล้นฆ่า
การลักขโมย
การลักขโมย
การรุมประชาทัณฑ์
การรุมประชาทัณฑ์
กรรมที่กระทำต่อศัตรู
กรรมที่กระทำต่อศัตรู
ในศึกสงครามทั้งหลาย
ในศึกสงครามทั้งหลาย
การเข่นฆ่า
การเข่นฆ่า
การประหารชีวิตทั้งหลาย
การประหารชีวิตทั้งหลาย
ทั้งที่กระทำด้วยตนเอง
ทั้งที่กระทำด้วยตนเอง
ถูกสั่งให้กระทำ
ถูกสั่งให้กระทำ
หรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำแทนก็ดี
หรือใช้ให้ผู้อื่นกระทำแทนก็ดี
กรรมที่เคยพรากคนรัก
กรรมที่เคยพรากคนรัก
พรากสามีภรรยา
พรากสามีภรรยา
พรากพ่อแม่
พรากพ่อแม่
พรากครอบครัววงศ์ตระกูล
พรากครอบครัววงศ์ตระกูล
พรากลูกหลานบริวาร
พรากลูกหลานบริวาร
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
หรือขับไล่ผู้อื่น
หรือขับไล่ผู้อื่น
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ให้ไกลห่าง
ให้ไกลห่าง
จากบ้านเมือง
จากบ้านเมือง
หรือประเทศของตน
หรือประเทศของตน
ต้องระหกระเหิน
ต้องระหกระเหิน
ตกระกำลำบาก
ตกระกำลำบาก
ทุกข์ยากทรมาน
ทุกข์ยากทรมาน
ต้องอยู่อย่างแร้นแค้น
ต้องอยู่อย่างแร้นแค้น
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิ์เดช
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
เคยกระทำคุณไสยมนต์ดำ
เคยกระทำคุณไสยมนต์ดำ
ใช้คาถาอาคม
ใช้คาถาอาคม
เวทมนต์
เวทมนต์
ลงอาคมปลุกเสก
ลงอาคมปลุกเสก
ทำเสน่ห์ยาแฝด
ทำเสน่ห์ยาแฝด
ฝังรูปฝังรอย
ฝังรูปฝังรอย
ทำของใส่องค์มหาบารมี
ทำของใส่องค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีอธิวาสนา
ผู้มีอธิวาสนา
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยบุคคล
อริยบุคคล
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิเดช
กรรมที่เคยใช้อำนาจจิตฤทธิ์เดช
พลังตบะฌานญาณ
พลังตบะฌานญาณ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
ในการเข้าครอบงำแทรกแซง
ในการเข้าครอบงำแทรกแซง
ในการปิดกั้นจิต
ในการปิดกั้นจิต
ในการสะกด
ในการสะกด
หรือปั่นจิตปั่นใจ
หรือปั่นจิตปั่นใจ
สร้างความลังเลสงสัย
สร้างความลังเลสงสัย
ความวิปริตผิดเพี้ยน
ความวิปริตผิดเพี้ยน
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
ดูดกลืนพลังชีวิต
ดูดกลืนพลังชีวิต
ดูดกำลังบารมี
ดูดกำลังบารมี
หรือสะกดเอาบุคคลอื่น
หรือสะกดเอาบุคคลอื่น
ไปเป็นข้าทาสบริวารของตน
ไปเป็นข้าทาสบริวารของตน
หรือที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
หรือที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์
ผู้โปรดสัตว์
ครูครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีอธิวาสนา
ผู้มีอธิวาสนา
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยสงฆ์อริยเจ้า
อริยบุคคล
อริยบุคคล
พระสงฆ์นักบวช
พระสงฆ์นักบวช
หรือต่อกิจการโปรดสัตว์
หรือต่อกิจการโปรดสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยทำแท้ง
กรรมที่เคยทำแท้ง
ตัดชีวิตผู้อื่น
ตัดชีวิตผู้อื่น
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
กรรมที่เคยใช้สารพิษ
กรรมที่เคยใช้สารพิษ
ใช้ไฟ
ใช้ไฟ
กับดัก
กับดัก
หรืออาวุธของมีคมทั้งหลาย
หรืออาวุธของมีคมทั้งหลาย
ในการทรมานเข่นฆ่า
ในการทร
สัตว์เดรัจฉาน หรือมดแมลงทั้งหลาย ให้ตายเป็นจำนวนมาก การฆ่าเพื่อความสะใจ เพื่อทดสอบทดลอง เพื่อความสนุกสนาน การฆ่าเพื่อบูชายัญ
การฆ่าเพื่อบูชายัญ
เพื่อบวงสรวงบูชาทั้งหลาย
เพื่อบวงสรวงบูชาทั้งหลาย
หรือฆ่าเพื่อนำไปค้าไปขายก็ตาม
หรือฆ่าเพื่อนำไปค้าไปขายก็ตาม
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยล่วงเกินล่วงละเมิด
ที่เคยล่วงเกินล่วงละเมิด
บีบคั้นกดดัน
บีบคั้นกดดัน
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
กลั่นแกล้งรังแก
กลั่นแกล้งรังแก
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
มุ่งทำร้ายทำลาย
มุ่งทำร้ายทำลาย
การเบียดเบียน
การเบียดเบียน
การเข่นฆ่าทารุณกรรม
การเข่นฆ่าทารุณกรรม
ที่กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง
กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง
หรือเนรเทศ
หรือเนรเทศ
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย
ที่เคยกระทำต่อพระศาสนา
ที่เคยกระทำต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อกิจการโปรดสัตว์
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อครูครูบาอาจารย์
ต่อครูครูบาอาจารย์
ต่อผู้มีอธิวาสนา
ต่อผู้มีอธิวาสนา
ต่อนอเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
ต่อหน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
ต่อผู้มีคุณ
ต่อผู้มีคุณ
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หรือต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย
ไม่ว่าจะกระทำด้วยกาย
วาจาใจก็ตาม
วาจาใจก็ตาม
จนเป็นเหตุให้ต้องมาเสวยผล
จนเป็นเหตุให้ต้องมาเสวยผล
เป็นทุกขเวทนา
เป็นทุกขเวทนา
ติดขัดข้องคา
ติดขัดข้องคา
ในกายในใจ
ในกายในใจ
ณ ปัจจุบัน
ณ ปัจจุบัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ได้สำนึกในกรรมทั้งหลายแล้ว
ได้สำนึกในกรรมทั้งหลายแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เอ่ยถึงแล้วก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เอ่ยถึงแล้วก็ดี
หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี
ทั้งที่กระทำโดยตรง
ทั้งที่กระทำโดยตรง
หรือมีส่วนร่วม
หรือมีส่วนร่วม
ในทางหนึ่งทางใดก็ดี
ในทางหนึ่งทางใดก็ดี
ในการก่อกรรมทำเข็ญทั้งหลาย
ในการก่อกรรมทำเข็ญทั้งหลาย
จนก่อให้เกิดทุกข์โทษ
จนก่อให้เกิดทุกข์โทษ
ทั้งต่อตนเอง
ทั้งต่อตนเอง
และผู้อื่นทั้งหลาย
และผู้อื่นทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกัป
ทุกกันทุกกัป
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
<coughs> พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
และกรรมใดๆ
และกรรมใดๆที่หมู่หนึ่งเหล่าใด
ที่หมู่หนึ่งเหล่าใด หรือดวงจิตใดก็ตาม
หรือดวงจิตใดก็ตาม
ที่ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
กับหมู่เหล่าข้าพเจ้าเอาไว้
กับหมู่เหล่าข้าพเจ้าเอาไว้
ไม่ว่าจะในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ไม่ว่าจะในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้อโหสิกรรม
ขอให้อโหสิกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
จงเป็นอโหสิกรรม
จงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัด
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ในอารมณ์กรรม
ในอารมณ์กรรม
ในความห่วงหวงอะไรอาวรณ์
ในความห่วงหวงอะไรอาวรณ์
ความรักความหวงแหนทั้งหลาย
ความรักความหวงแหนทั้งหลาย
ความผูกพันทั้งหลาย
ความผูกพันทั้งหลาย
ความเสียดาย
ความเสียดาย
ความโศกเศร้าเสียใจ
ความโศกเศร้าเสียใจ
ในทิฏฐิมานะ
ในทิฏฐิมานะ
การตอกย้ำ
การตอกย้ำ
ในเหตุการณ์
ในเหตุการณ์
ในแง่มุมเอาถูกเอาผิดทั้งหลาย
ในแง่มุมเอาถูกเอาผิดทั้งหลาย
ในตัวบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในตัวบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในเงื่อนไขข้อผูกมัดทั้งหลาย
ในเงื่อนไขข้อผูกมัดทั้งหลาย
ในการขับเคี่ยวแข่งขัน
ในการขับเคี่ยวแข่งขัน
เอาแพ้เอาชนะ
เอาแพ้เอาชนะ
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ความดื้อรั้นดื้อดึง
ทิฏฐิมานะ
ทิฏฐิมานะ
ความเจ็บแค้น
ความเจ็บแค้น
อาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
ความอิจฉาริษยา
ความอิจฉาริษยา
ความมุ่งร้ายจองเวรจองกรรม
ความมุ่งร้ายจองเวรจองกรรม
คำสาปแช่ง
คำสาปแช่ง
คำสัญญา
คำสัญญา
พันธสัญญา
พันธสัญญา
คำสัตย์สาบานทั้งหลาย
คำสัตย์สาบานทั้งหลาย
ที่เป็นเหตุ
ที่เป็นเหตุ
แห่งการไม่เลิกแล้วต่อกัน
แห่งการไม่เลิกแล้วต่อกัน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
หรือเวทมนต์
หรือเวทมนต์
ที่เคยปลุกเสก
ที่เคยปลุกเสก
ในเครื่องรางของขลัง
ในเครื่องรางของขลัง
การผูกผนึก
การผูกผนึก
หรือสะกดวิญญาณ
หรือสะกดวิญญาณ
เพื่อจองจำ
เพื่อจองจำ
เพื่อเอาเป็นท่าใช้งาน
เพื่อเอาเป็นท่าใช้งาน
ในการทำไม่ดีไม่ร้าย
ในการทำไม่ดีไม่ร้าย
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ต่อผู้อื่นทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
เหตุแห่งการเบียดเบียน
เหตุแห่งการเบียดเบียน
เหตุแห่งการปิดกั้นปิดบัง
เหตุแห่งการปิดกั้นปิดบัง
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ต่อการโปรดสัตว์ร่วมกัน
ต่อการโปรดสัตว์ร่วมกัน
กับองค์มหาบารมี
กับองค์มหาบารมี
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งทางกาย
ทั้งทางกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ประกาศชดใช้ในหนี้เวรหนี้กรรม
ประกาศชดใช้ในหนี้เวรหนี้กรรม
ที่มีต่อเจ้ากรรมนายเวร
ที่มีต่อเจ้ากรรมนายเวร
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
ที่มีมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยการตรงต่อสัจธรรม
ด้วยการตรงต่อสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อสังสารวัฏ
ต่อสังสารวัฏ
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
อย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบาร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
บริวารทั้งหลาย
บริวารทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงได้มีส่วนในทั่วกัน
พึงได้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ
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 โส โสโส โอเค